ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่สุขภาพแห่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่จังหวัดอยุธยา
ใช่เลยนะคะ
มาไกลมากวันนี้นะคะ
ขอให้พี่เก๋แบบพูดถึงบรรยากาศ
ก็คือคาเฟ่เนี้ยมันอยู่ที่ตรงข้ามโรงพยาบาลท่าเรือ2นะคะที่จังหวัดอยุธยา
มีโพยเลยนะแหมมีโพยเลยนะ
ใช่แล้วบอกเลยว่าเข้ามาในร้านนี้จึ้งมากค่ะเพราะว่าอะไรมันเป็นสไตล์ที่เก๋ชอบมินิมอลสุดๆสีขาวโทนขาวนะคะ
ร้านมินิมอลนะแต่เรา animal
ฉันอุตส่าห์ไม่พูดแล้วเธอก็
ไม่พูดไม่ได้เลยอ่ะ
นะ
รู้เลยใช่ไหม
นะคะก็เป็นคาเฟ่ที่น่านั่งที่หนึ่งเลยนะแล้วที่สำคัญคือเครื่องดื่มทุกอย่างในร้านนะคะคือดีต่อสุขภาพนะคะเมนูนะคะบอกเลยว่าทุกเมนูวันนี้คือสุขภาพ
มีซูเปอร์แมนด้วยนะมีเมนูซูเปอร์แมนด้วยนะ
ซุปเปอร์อะไรนะ
เจ้าของร้านซูเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมน
เพราะว่ากินแล้วจะบินไหม
มีเมนูอันนี้นะคะก็จะเป็นเน้น
กินแล้วกางเกงในอยู่ข้างนอก
อิ่มมีโปรตีนนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นมีชานะคะแล้วก็มีคอลลาเจนมีอะโลนะคะมีลำไส้นะคะใครที่มีปัญหาขับถ่ายท้องผูกมันก็จะประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ไม่อวดอ้างสรรพคุณเยอะแล้วกันนะก็เมนูก็ประมาณนี้นะคะ
ถ้าใครไม่ทานกาแฟ มีน้ำเป็นแบบน้ำอะไรบ้างมีอเม่ริกาโน่น้ำส้มด้วยนะ
ใช
มีแล้วก็มีกลุ่มประเภทชา
ค่ะ
ได้ แบบนั้นนะคะ
ตากล้องเขาทิ้งเราไปแล้วนะเขาปล่อยให้เรายึดกล้องตากล้องเขาทิ้งเราไปแล้ว
ฮะ
ค่ะก็ถ้าใครนะคะแบบว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรืออ้วนแล้วก็อยากกินของอะไรอร่อยๆแต่ไม่อ้วนนะคะเน้น
เขาจะไม่สัมเราแล้ว
ค่ะ
สุขภาพนะคะก็นี่เลยคาเฟ่
ค่ะ
ค่ะ
ของเรา